กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ปักคุณหมีใจดีคนเดิมพามาพบกับน้องฟอร์อีกแล้วคันหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ราคาถูกกว่าทุกคันนะครับ แต่ก็เลขไมล์สูงกว่าหน่อยนิดนึงนะครับ แต่ไม่ได้มากเลยครับ เอาง่ายๆเลยนะ ใครเคยซับมาใครดูมาแล้วนะครับ 2.4 V ปี 16 ขับเคลื่อน 2 ล้อ ป้ายแดงขาย 1,419,000 บาท วันนี้เอามาขายเพียงแค่ 877,000 บาท เลขไมล์ 150,000 กิโลเมตร คุณผู้ชม ใครซื้อสด no VAT และ no โอนไปด้วย ใครซื้อไฟแนนซ์จอง 1,000 ในเดือนเมษายนได้ลด 40,000 บาท ราคาสุทธิเหลือเพียงแค่ 837,000 บาท ผ่อนเดือนละ 13,800 บาทเท่านั้นเอง ผ่อนเท่า Vios ครับคุณพี่ แต่ว่าคุณได้ Fortuner ไปใช้ฟรีดาวน์ด้วยนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ใครสนใจโทรได้ add ไลน์ได้ แต่เน้นถ้ากระชับฉับไวเน้นโทรเลยคุณพี่อ่ะอย่างนี้นะครับ อยู่ต่างจังหวัดโอนจอง 100 ส่งไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ฟรี และไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมในการเซ็นไฟแนนซ์นะคุณผู้ชมนะอ่ะเมื่อรู้รายละเอียดกันแล้ว เดี๋ยวมาดูรถก่อน ผมออกตัวก่อนเลยครับ รถยังไม่ได้ปรับสภาพ ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้ทำ clean อะไรให้ทั้งนั้นนะครับ รถเดิมๆ standard มาอย่างนี้เลยนะคุณพี่นะ 13,800 บาทเงินดาวน์ไม่ต้องใช้ฟรีดาวน์รับเหมาออกได้ครับ แม่บ้านออกได้รปภออกได้ราชการภาระหนี้เยอะๆภาระหนี้ล้นๆออกได้นะครับ ซึ่งก็ออกกันเยอะอยู่ขายของเก่าเราก็ทำกันไปทุกเดือนนะครับกับ Fortuner นะครับซึ่งเติมมากันไม่เคยขาดนะ เพจเดิมน็อตเดิมหมุดเดิมเสาเดิมรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุมานะคุณผู้ชมนะ และก็สีเดิมๆไม่เคยกลับกันด้วยนะ อันนี้เป็นบริเวณภายในครับขออนุญาตใหม่ๆ สวยๆ เอาขึ้นโชว์หน่อย นิดนึงมุมนั่งสบายมีที่วางแขนให้ด้วย นี่ครับ ราคาผ่อนเท่า Vios ราคาผ่อนถูกกว่าเอาติสแน่นอนครับ ถ้าเทียบกันกับป้ายแดงนะคุณผู้ชมนะ แต่อันนี้เงินดาวน์ไม่ต้องใช้ผ่อน 13,800 บาท เงินดาวน์ไม่ต้องใช้พี่ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.7 ค่าใช้จ่าย ค่า VAT ค่าโอนไม่มีที่พาเดินรอบคันเนี่ย อันนี้พาดูคุณภาพเฟรม พาดูตัวถัง พาดู body ให้ใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์นะคุณผู้ชมนะ dimension ทางด้านขวาครับ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันหน่อยนิดนึง เดี๋ยวให้พี่ตากล้องเอาเข้าไป ผมอยู่ด้านนอกแล้วกัน อ่ะ เลขไมล์150,000นะครับ150,000คันนี้ไมล์แท้ไม่กลับไม่กออย่างแน่นอน รถปี 16 ไมล์150,000ถือว่ากลางกลางเลยนะ ผมแนะนำเป็นไฮไลท์คันหนึงเลย ไปดูหน้าจอหน่อยหน้าจอมี DVD ให้มีเนให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะเกียร์ Sequential Shift ก็มีเกียร์ Paddle Shift ก็มีให้นะครับ ปิดท้ายด้วยออปชันเสริมเพิ่มเติมนิดนึงเบาะไฟฟ้ากับกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งหมด 4 บานนะคุณผู้ชม สวยๆ งามๆกันไปนะ13,000โอ้โห13,000ผ่อนเท่า Vios เอาเหรอพี่ ฟรีดาวน์ไม่ได้ใช้นะครับ เงินดาวน์ก็ไม่ต้องใช้ตอนนี้มีมา 10 คันนะฟอร์จูนโฉมนี้ เป็นรถเรียกว่ารถแท้ๆ รถสวยๆ กันเลย ใครมาก่อนเลือกก่อนแล้วกันพี่ มันมี 10 คัน ไมล์มันมีตั้งแต่ 80,000จนถึงประมาณ150,000นี่แหละนะ อ่ะเพจเดิมน็อตฝากระโปรงสวยๆ แผ่นซับความร้อนเดิมๆคานหน้างามๆคุณผู้ชมน็อตเดิมไม่ได้ขยับนะน็อตสวยๆน็อตคนน็อตคานอะไรสวยๆกันเลย ก็ว่ากันไปตามท้องเรื่องนะครับ แล้วก็มีรับประกันเครื่องเกียร์กล่องของ Perfectcar อันนี้เรามีเพิ่มเติมให้นะครับ ของเหลวไม่ต่ำกว่ามิลไม่สูงกว่าแม็กอย่างแน่นอน และยังไม่พอครับซื้อความสบายใจได้ก่อนที่คุณผู้ชมออกรถนะครับ เรามีการตรวจเช็คความพร้อมทั้งหมด 29 รายการเรามีให้นะครับ Roadside Assistance บริการช่วยเหลือฉุกเฉินปีหนึ่งเต็มๆเรามีให้รถเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ใหม่เปลี่ยนไส้กรองให้ใหม่ขัดสีให้ใหม่ และอย่าลืมนะครับ อยากเรียกว่า service ศูนย์บริการ Toyota แจ้งได้เลยโทรมาได้ add ไลน์มาได้ เดี๋ยวจัด fix man ให้ 2 ปีเต็ม ๆ เลยนะครับ ขออนุญาตสรุปราคาอีกทีนึงก็แล้วกันเนาะราคา 877,000 บาท ใครตัดสดเอาราคานี้ไปเลยไม่ VAT และไม่โอนด้วยนะครับ ไม่เก็บนะครับ ส่วนใครซื้อไฟแนนซ์จอง 1,000 ผมลดให้ 40,000 ราคาเหลือเพียงแค่ 837,000 บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เท่านั้น ค่าใช้จ่ายแฝงค่าจัดค่าโอนเราไม่มีนะครับผ่อนเดือนละ 13,800 บาทจบครับ ถูกไหมพี่ ตัวเลขดูว่ามันต่ำไหมมัน low ไปไหม ถ้าดูว่ามันต่ำแนะนำคันนี้เลยครับ แนะนำยังไงก็ต้องเป็นคันนี้คุณพี่ เพราะว่ามันมี 10 คัน คันถูกๆ มีน้อยครับ ส่วนวันนี้ปั๊บคุณหมีใจดีคนเดิมขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อาจจะเป็นฟอร์จูนอีกคันที่ใช่ของคุณหรือเปล่า ก็ฝากติดตามกันด้วยนะ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ